โอ้ เล่นงานหินครับ เจ้า komatsu PC 200ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กับผมบ่าวบอมคนมักรถครับ ก็คลิปนี้พาพี่น้องท่านผู้ชมครับดูรถแมคโครครับ komatsu นะครับ PC 200 รุ่น 7 นะครับ ของทีมงานกอแก้วพูลทรัพย์ครับ วันนี้มารับจ็อบนะครับ รับจ็อบ โกยหินครับ ลงจากรถพ่วง นะครับ อยู่ที่ลานสต็อกหินครับ อยู่ที่บึงกาฬนะครับ อยู่ในตัวจังหวัดบึงกาฬเลยนะครับ เป็นงาน ทำเขื่อนป้องกันตลิ่งแม่น้ำโขงครับ ตอนนี้ก็ รถพ่วงนะครับ บรรทุกหินนะครับ มาจาก อำเภอเอราวัณครับ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ บรรทุกมาเต็มกล่องเลยพี่น้อง เป็นหินภูเขานะครับ ต้องเอาแมคโครช่วยเกี่ยลงนะครับ เพราะว่า10 ล้อ พ่วงนะครับ มันดำไม่ค่อยลงนะครับ ลงไม่ค่อยหมดครับ ต้องเอารถแมคโครครับ ช่วยโกยลงมานะครับ เอามาเต็มกล่องครับประมาณ 60-70 ตันได้นะครับ หนักมากครับ หนักมาก เป็นหินภูเขาครับ ทีมงานกอแก้วพูลทรัพย์ครับ เจ๊ใหญ่ใจดีนะครับ เจ้าของรถนะครับ โอ้ ตามลงแล้วครับ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวครับ โอ้มาเต็มกล่องเลยครับก้อนใหญ่ๆนะครับ โอ้ ต้องเอาแมคโครโกยช่วยครับ สุดจัดครับสุดจัด อันตรายนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้นะครับแบบนี้ เอาเดินหน้าอีกลูกพี่เดินหน้าอีกโอ้ เอ๊ะ ไปอีกครับไปอีกหมดแล้วนะครับ โอ้มีแต่หินก้อนใหญ่ๆนะครับ ก็ใช้แมคโครครับโกยตักขึ้นข้างบนนะครับ เป็นงานทอยครับทอยหินขึ้นข้างบนครับ มารับจ็อบเนาะ รายวันครับรายวัน วันละประมาณ 12,000 ถึง 13,000 ครับ ใครสนใจใช้บริการนะครับทีมงานกอแก้วพูลทรัพย์นะครับติดต่อได้นะเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ข้างล่างครับ รับขุดสระถมที่ด้วยนะครับ เจ๊ใหญ่ใจดีครับ เจ๊กอแก้วพูลทรัพย์นะครับ ก็ราคาเป็นกันเองครับคุยกันได้นะครับ สนใจขุดสระถมที่ บริการหินทรายนะครับ ท่านใดสนใจก็อยู่ในเขตจังหวัดบึงกาฬครับหนองนาแซงนาบานอำเภอเมืองนะครับติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ให้นะครับ ลงไปแล้วครับ เทไปแล้วครับสำหรับลูกนะครับเหลือแม่นะครับรถพ่วง ขับโดยอาจารย์นะครับ ขาประจำนะครับคันนี้ก็น้องจีนเคยมาขับนะครับน้องจีนดัมซิ่งเมืองบึงกาฬครับ เคยมาขับตอนมาช่วย ทีมงานกอแก้ว บดเสาเข็มนะครับอยู่ที่ตชด.บึงกาฬครับ วันนี้ก็คนขับขาประจำครับมาแล้วครับ คนขับมากฝีมือ เป็น PC 200 รุ่น 7 ครับซื้อมายังไม่ถึงปีนะครับ ซื้อมาตอน นั้นประมาณ ไม่ถึง 6-7 เดือนมั้งครับ เดือนมีนาเนาะ ซื้อมาเดือนมีนาครับคันนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ราคาซื้อมาตอนนั้นล้านเอ็ดเนาะล้านเอ็ดล้านสองครับ ก็ชั่วโมงการทำงานตอนนี้ก็อยู่ที่ 13,000 ครับ 13,000 ชั่วโมงครับ เล่นงานหินโอ้มีควันครับควันดำนะครับ สภาพก็ถือว่าใช้ได้ครับยังใหม่อยู่เลยครับรุ่น 7 เนาะ บุ้งกี5ฟันครับ เล่นงานหินครับพี่น้อง โอ้ใบแท็กหักแล้วครับเนี่ย ฝั่งขวาครับหักไป1ใบนะครับหักครึ่งเลยพี่น้อง มาแล้วครับรถพ่วง นะเอาแม่ครับรถพ่วงเอาแม่ ถอดลูกแล้วเอาแม่มาเทครับ ลูกดำไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดู แม่เทบ้างครับ เป็นหินภูเขานะครับมีแต่ก้อนใหญ่ๆพี่น้อง แบบนี้นี่ต้องเอา แมคโครนะครับที่ติดหัวแยกนะครับ หัวกระแทกพี่น้อง มากระแทกให้มันเล็กๆครับเพื่อจะเอาไป เรียงป้องกันตลิ่งแม่น้ำโขงนะครับ แบบนี้ยังใช้งานไม่ได้ครับอันไหนก้อนใหญ่นี่ต้องกระแทกก่อนพี่น้อง ต้องเจาะครับให้มันก้อนเล็กๆนะ มารับจ็อบครับวันละ 12,000 นะครับทีมงานกอแก้วนะครับ น่าจะอยู่วันนี้กับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะครับวันนี้ก็ลงไปแล้วทั้งหมด8พ่วงนะครับ8พ่วงอันนี้พ่วงที่8ครับที่เห็นอยู่นะครับ น่าจะเหลืออยู่อีกประมาณสัก3พ่วงนะครับ เดี๋ยวกำลังมาครับพี่น้อง โอ้ ดูครับพี่โคมาสุเล่นงานหินครับพี่น้อง งานหินนี่ถ้าใครใจไม่แข็ง ใจไม่สู้นี่โอ้ อยู่ยากนะครับทำงานยากเนาะต้องฝีมือด้วยครับ นี่แหละครับสภาพรถ 13,000 ชั่วโมงครับ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องขมิ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ komatsu รุ่น7เนาะ น้ำหนักก็อยู่ที่20 ตันครับ แคเรีย2ตัวนะครับอยู่ข้างบนนะครับ ใบแท็ก80 เซนครับ ลูกกี่5ฟันเนาะ สภาพถือว่าสวยครับสวยนะครับ 13,000 ชั่วโมง สภาพกิ๊บๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวรอแมคโครโกยหินก่อนครับเดี๋ยวรถ ก็จะถอยเข้ามาเทนะครับ โอ้ ตักยากครับเพราะว่าหินก้อนใหญ่เนาะ ตักได้ทีละ 3-4 ก้อนเนาะ เป็นคลิปแรกครับที่ได้มาถ่ายทีมงานกอแก้วพูลทรัพย์ครับ ก็ขอบคุณเนาะ เจเจ้าของรถ นะครับทีมงานกอแก้วพูลทรัพย์ครับ ขอบคุณหลายๆครับ <laughs> ที่ให้บ่าวบอมมาถ่ายนะครับ อันนี้เป็นรถอยู่ที่บ้านหนองนาแซงนะครับอยู่ที่ ตำบลวิสิตเรานี่เองครับ จังหวัดบึงกาฬครับ ท่านใดสนใจนะครับขุดสระถมที่ บริการ หินทรายด้วยนะครับทีมงานกอแก้วนี่โอ้ครบวงจรครับพี่น้อง นะครับสนใจก็เดี๋ยวลงเบอร์ครับลงเบอร์โทรให้ พี่น้องนะครับ ได้ติดต่อเนาะใช้บริการเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก จะเข้า4 โมงเย็นแล้วครับ บ่าย 3:40นะครับ45นะครับ จะ50แล้วครับนี่ อีกไม่กี่นาทีก็4 โมงเย็นครับ แดดค่อนข้างร้อนครับ ดูครับ ตักหินพี่น้อง รถก็เยอะนะครับวิ่งไปวิ่งมาอยู่พี่น้อง โอ้ ตักนี้ได้ก้อนเดียวครับ โอ้ นานอยู่นะครับเนี่ยกว่าจะโกยหมด พวงหนึ่งก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับบ่าวบอมคนมักรถครับ เดี๋ยวเจอกัน EP 2ครับมี EP 2ต่อแน่นอนพี่น้อง โอ้ โอ้ เล่นงานหินครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ